สำนึกดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องที่ติดตาม Facebook นะครับ วันนี้มาเยี่ยมสวนพี่ลุงนะครับ จากที่ไม่มีฟางตอนนี้มีฟางแล้วนะครับ ฟางมีค่ากว่าทองคำโอ้สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ตอนตอนนี้มีฟางแล้วนะฮะ
ใช่ ชุ่มชื้นขึ้นเยอะเลย
อ๋อ ก็ช่วยได้เยอะเลยเนาะ
ก็ตอนแรกครั้งที่แล้วมันมันดินมันแข็งใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อดีตมันเป็นดินเหนียว แล้วมันโดนตากแดดไว้เยอะ สมัยก่อนมันเป็นมะนาว แล้วพอเขามะนาวออกไปเนี่ยดินมันโดนแดดมันก็แข็งและร้อนแห้งแล้งมาก
ครับ อืม
ตอนนั้นเนี่ย ระบบน้ำเนี่ยไม่ทัน
ครับ
แล้วเวลาเรามาฉีดน้ำเราก็รู้สึกว่าหนึ่งไม่ทันสองดินมันก็เป็นดินเหนียวมันก็ติดเท้า
อืม
ตอนนั้นก็บ่นๆไปน้องน้องเปียกอะให้ความเห็นเรื่องของการห่มดิน
ครับ
พูดถึงว่าฟางขนาดแบบนี้ปูไปเลยแบบ เฮ้ย คือตอนนั้นแบบจุดประกายมากเลยอะ
อืม
จุดประกายแล้วก็ทำเลย พอทำเลยเราฉีด
อืม
เราพรมฉีดใช่ไหมคะ
อืม
เออ มันดีมาก
ครับ
สังเกตจากเวลาที่พี่ลุง
อ่าฮะ
พอพอเราลดน้ำตอนเช้าวันนี้ใช่ไหมคะ แล้วตอนเย็นน่ะพี่ลุงจะออกมาดูก็จะมีไม้อะค่ะเขี่ยๆคือขั้นแรกเลยต้องบอก
ครับ อืม
step แรกที่น้องเปียกอะค่ะ
อืม
ให้พี่อะเอาใบก้ามปูมาคุมก่อน เพราะตอนนั้นฟางยังไม่ได้
อ่าฮะ
มันมีช่วงแรกก่อนฟางยังไม่ได้ แล้วน้องเปียกไปให้พี่ไปไลฟ์สดที่นาทำเนาะ
ครับ
แล้วบอกให้เอาเอาเนี่ยมา พอมาเสร็จอะอันดับแรกเลยคุม พอเวลามารดน้ำทีไรก็จะคุยดูอย่างนี้ เอ้า
เป็นไงบ้าง
โอ้โห มันแจ๋วมากเลย คือมันชุ่มไง
ครับ
พอมันชุ่มเสร็จจบแล้วตรงนี้โอเคดีงามแล้วเราก็เริ่มได้ฟางมาแล้ว
อืม อืม
เออ พอได้ฟางมามันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็จะมาดูดินเนี้ย เวลาที่นั่นเราก็มาดู
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ชุ่มไง
อืม
มันช่วยได้เยอะเลย ช่วยได้เยอะมากๆ แล้วก็เนี่ยตามที่ตามโคนต้นไม้อะ
ครับ
อันดับแรกก็คือใช้ใบก้ามปู
อืม
ลงรอบแรกก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอฟางมาก็หุ้มต่อบ้างเหมือนกันโดยรอบนอกอีก มันก็ชุ่มชื้นแบบนี้เลยค่ะ
อืม อืม
ขอบคุณมากๆ ต้องบอกว่าขอบคุณมาก
เดี๋ยวดูกล้วยนี่ก็เริ่มแทงแล้วนะฮะ
ๆ ใช่ นี่ไง นี่ไง
ใบทอดยอดแล้ว
แล้วก็เวลาอย่างที่บอกเรามาเราก็เขี่ยดู โอ้โห เห็นไหม มันก็ชุ่ม เมื่อเช้าไม่ได้รดน้ำนะ
อืม ครับ
ทุกวันที่มาเขี่ยดูตอนเย็น อ้าว มันก็ชุ่มอย่างนี้เลย
อืม
work มาก เป็นไปตามทฤษฎี
ครับ
เออ ตอนแรกเราก็ด้วยความที่ไม่เคยทำนะ นี่คือประสบการณ์การเรียนรู้ครั้งแรกทั้งสิ้น
อืม
ทั้งสิ้นเลย แล้วเวลาเรามารดน้ำนะ เราก็มีความสุขดีเนาะ ตอนเย็นๆเนี่ย
ครับ
แดดร่มลมตกก็มาฉีดเอง การที่มาฉีดเองอะเราได้เห็น มัน มันคือการเรียนรู้ธรรมอย่างหนึ่งเลยนะ
ครับ
เออ เรียนรู้ธรรมชาติ
อืม
แล้วก็อยู่ได้อยู่กับตัวเอง อือฮึ
มาดูกล้วยต้นนี้ก็จะชัดเจนมากขึ้นเลย อันนี้ลักษณะที่พอพี่ลุงไปเอากล้วยจากบ้านลุงอ้วนมาใช่ไหม
อืม อืมใช่บ้านลุงอ้วน
อันนี้มันก็เริ่ม ถ้าภาษาชาวบ้านเกษตรเขาเรียกมันรัดแล้ว
นี่เห็นไหม รัด
รัดก็คือรากมันเดินแล้วไง
อ๋อ
มันทำงานแล้วรากมันเดินแล้วทำงาน
เราสังเกตจากการที่มีเอ่อการผลิใบใหม่
ใช่แล้วก็ใบที่มีอยู่ก็ตั้งธงแล้วเนี่ยเห็นไหมื
อือฮึ อ ม ใช่ใช่
ฮะ
เออ โอเค ทุกอันเลยอ่ะ ชื่นใจ
เห็นไหมล่ะ
นี่เป็นความชื่นใจอย่างหนึ่งนะ
ครับ
พี่รุ้งรู้สึกว่าเวลาที่เรามาทำเกษตรกรรมอะค่ะ
อืม
มีหลายคนเขาเห็นว่าพี่ลุงมีภารกิจอย่างอื่นๆเยอะ อย่างเช่นเรื่องการดูแลพ่อแม่
อ่า
เขาก็ห่วงว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้มันจะไหวหรอ ไม่พักผ่อนหรอ แต่พี่ลุงจะบอกว่ามันช่วย
อืม ครับ
มันช่วยคือเวลาที่เรามาทำเราเห็นการเจริญงอกงาม
อืม
เราได้ศึกษาทดลอง มันเหมือนกับเวลาที่เราอยู่กับผู้สูงวัยอะวัยของเขาเป็นวัยร่วงโรยเนาะ
ครับ
คนเวลาเห็นเด็กๆอะมีความสุขเพราะเด็กๆกำลังเจริญเติบโต ต้นไม้เป็นอย่างนั้นเลย
อืม
แล้วก็มันฝึกสัจธรรมถ้าอันไหนจะต้องตายลงไป คือถ้าเราไปยึดติดว่าเฮ้ยปลูกต้นไม้ต้องได้ต้องโตหรือใครปลูก มันก็เป็นสัจธรรมเหมือนมนุษย์เหมือนกัน
อืม ครับ
เราจะวางใจกับมันอะยังไงแค่นั้นเอง
ครับ
ได้เรียนรู้ธรรมตรงนี้ เกษตรธรรมตามรอย
อืม
ตามศาสตร์พระราชาค่ะ
อันนี้ขนาดว่าเป็นอดีตพยาบาลไม่มีความรู้เกษตรเลยเนาะ
ไม่มีเลย
อันนี้
ขอบคุณ
ดูจากคลิปนะฮะ
น้องๆใช่ ขอบคุณน้องๆมากเลยอ่ะ โชคดีที่ได้พบกับช่อง YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาติเนาะ
ครับ อืม
วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้เจอน้องโอเล่ด้วยที่ก็มาจากการลิงก์นะคะของสามอาชีพเพื่อมนุษยชาติ
อืม อืม
ทำให้พี่รุ้งเนี่ยได้ได้ศึกษาแล้วก็ได้ทำจริงกับเรื่องขยะเปียกที่จะนำมาใช้ประโยชน์วันนี้เป็นความใฝ่ฝันเลยว่าเฮ้ยทุกอย่างมันต้องรียูสและนำกลับมาใช้ทำให้เราลดต้นทุนที่แบบไม่ต้องไปควานหาอย่างอื่นมีอะไรบ้าง
อ่าฮะ ครับ
วันนี้น้องโอเล่ก็แบบโอ้โหวัดทั้งค่าของดินเนาะธาตุอาหารแล้วก็ความเป็นกรดเป็นด่างแล้วก็ช่วยดู
อืม ครับ
จุลินทรีย์จาวปลวกที่พี่ลุงอ่ะไม่เคยทำทำเป็นครั้งแรกก็ยังแบบงงๆไม่มั่นใจนะคะวันนี้นี่คือความงดงามของเครือข่าย
อืม อ่ะพี่รู้เอ้ยพี่พี่โอเล่มาวัดทางนี้ได้ไหม ดูการเช็คค่าวัดค่าน้ำค่าดิน ทั้งแร่ธาตุแล้วก็ค่า พี เอช ของน้ำนะฮะ เราทำเกษตรแบบวิทยาศาสตร์ ก็คือมีการตรวจวัด อันนี้เครื่องวัดอะไรครับพี่
เครื่องวัดเอ่อธาตุอาหาร พี เอช ในดินครับ แล้วก็มีมีสามตัวนะครับ วัดเอ่อแร่ธาตุ
ครับ
แล้วก็ พี เอช แล้วก็
อ๋อ
อุณหภูมิ
อ๋อฮะ
อืมวัดได้สามอย่างเลย ครับ ตอนนี้ค่าพี
เอา
เอช ของ ของที่เนี่ย
บริเวณนี้
ที่ดินเนี่ยอ่าคือ ค่ากลาง เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ อันนี้คืออุณหภูมิ
ครับ
อันนี้เป็นองศา F อืมถ้าองศา C ก็ลบสามสิบสองก็เป็นองศา C แล้วก็นี่คือแร่ธาตุที่อยู่ในบริเวณเนี้ยแสดงว่าที่นี่คือ เอ่อปรับปรุงโครงสร้างดินที่มีแร่ธาตุเพิ่มขึ้นมาเป็นสาม
แล้วก็เพิ่งเริ่มด้วยนะเพิ่งเริ่ม
อืม ครับ
อ่าครับผมก็คือเนี่ยอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ถ้าสังเกตด้วยตาเนี่ยคือมันถูกย่อยสลายมา ระดับหนึ่งแล้วมันก็เลยมี
อ๋อมันหมักอยู่
อืม
อ่า
มันกองอยู่นานแล้ว
แร่ธาตุนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวถามว่าไอ้ค่า ตรงแร่ธาตุหรือ
ครับ
เอาเอาค่า พี เอช ก่อนค่าพี
ครับ
เอช ถ้าสมมติไปปัก ไปวัดบางที่มันมันเป็นกรด
ไปกด
อาจจะเป็นมาห้า
ใช่
เราต้องปรับปรุงดินได้ได้ยังไง
ก็ถ้าเรา เอ่อเหมือนที่อาจารย์ธงชนะบอกอะถ้าเราไป ไปโฟกัสที่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเร็วขึ้น
อ่า
แต่ถ้าเราไปโฟกัสทั้งแปลงเลยเนี่ยเราจะมองว่าเป็นเรื่องยากทำไม่ได้แน่นอนอ่าแล้วฉะนั้นเราถ้าเราจะปลูกตรงนี้เราก็มาวัดตรงนี้
อืม อืม
แล้วเราก็มาปรับตรงนี้
อืม
ฉะนั้นอะไรที่ถ้าดินเป็นกรดก็หาด่างมาใส่
อ่า
ถ้าดินเป็นด่างก็หากรดมาใส่อ่าซึ่งการย่อยสลายของพวกเนี้ย
ค่ะ
มันต้องใช้พวกเครื่องมือวัด
อือหือ
อ่าแต่ถ้าชาวบ้านชาวบ้านเลยถ้าไม่มีเครื่องมือวัดเนี่ยก็ให้สังเกตที่ตัว อ่าต้นไม้ก็ได้
อือหือ
พวกที่มันขึ้นได้เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
สังเกตจากหญ้าจากอะไรเนี่ยถ้ามันขึ้นได้ก็แสดงว่าดินบริเวณนั้นน่ะดี
อืม
หญ้าไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะมันบอกเราได้ว่าดินเป็นยังไง
เออ อือหือ
แล้ว
ถ้าหญ้าขึ้นไม่ได้เลยก็
ครับ
มันก็ไม่น่าจะปลูกอะไรละ <laughs> อ่าใช่ไหมอ่าฮะ
อืมโอเค
ไหนถ้าไปเจอดินด่าง อาจจะเป็นเก้าเป็นสิบ
ครับ
เราวัดแล้วมันมีเก้ามีสิบเราแก้ยังไงดินด่าง
อ่าอันดับแรกเลยนะที่ผมวัดมาเนี่ยคือผมใช้น้ำหมัก ที่มันมีค่าเป็นเป็นกรด
อ่าฮะ
มาปรับ
อ๋อ
จุลินทรีย์ซาวปลวกเนี่ยเป็นกรด
ครับผมค่ะ
ใช่ไหมครับเราก็มาแก้ดินเป็นด่าง
อ่าฮะ อ่า
โดยการลาดเลย
โดยการราดเลยอ่าแล้วก็ถ้าดินเป็น เป็นกรด เราก็เอาน้ำหมักที่เป็นน้ำหมักเอ่อน้ำหมักปลาน้ำหมัก พืชอ่าใช่
พืช
แล้วถ้าเราไม่มีน้ำหมักพวกนั้นแล้วเราใช้เอ่อวัตถุอินทรีย์ที่เป็นด่างอย่างอื่น
เอามาลาด
คือระยะเวลาในการในการที่จะทำปรับสภาพมันน่ะจะนานขึ้น
อืมก็คือถ้าเป็นน้ำน้ำหมักก็คือได้เลย
อืม
ถ้าเราใช้โครงสร้างดิน ถ้าเราถ้าเรารู้ว่าดินเนี่ยต้องการอะไรต้องการน้ำความชื้นใช่ไหมครับต้องการอากาศต้องการแร่ธาตุนั่นแหละเราก็ให้ตอนนั้น
อันนี้เราสมมุติเราเราวัดอีกทีพี่วัดอีกทีดิ ถ้ามันเป็นค่ากลางเจ็ดอยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับแล้ว
ไม่ต้องปรับอยู่แล้วครับ
หมายถึงว่าการปลูกพืชเนี่ย สภาพ พี เอช ควรจะเป็นกลางไว้
ใช่
ทุกพืชเลยใช่ไหม
มามันขึ้นอยู่กับตัวพืชด้วยว่าพืชต้องการอะไร
อ่า
รสชาติของอ่าสมมติ
อื
รสอ่ารสชาติ
พืชชนิดนั้น
ม
รสชาติทำไมปลูกที่อีสานเนี่ย ข้าวถึงหอม เพราะดินที่นั่นเป็นกรด
อืม
น้ำก็เป็นกรด ฉะนั้นเอาพันธุ์ข้าวจากอีสานมาปลูกภาคกลางไม่ได้เพราะมันจะไม่หอมเพราะดินภาคกลางเป็นด่าง
เขาเขาถึงเรียกว่าข้าวหอมกุหลาบร้องไห้
มัน ใช่อ่า
เพราะกุหลาบร้องไห้จะเป็นสภาพเป็นกรด
ใช่ เหมือนเอามะขามหวานที่เอ่อเพชรบูรณ์มาปลูกแถวภาคกลางเนี่ยมันทำไมไม่หวานเหมือน
กว่าอ๋อ
อื
ที่นั่นเพราะสภาพดิน
ม
ถ้าเราอยากจะปลูกให้มันเหมือนที่นั่นเราต้องเอาทำสภาพดินให้เป็นเหมือนที่นั่น
ค่ะ อืม
นั้นอันดับแรกเราต้องรู้สภาพดินของเราก่อนว่ามันเป็นอะไรแล้วจะเอาพืชอะไรมาปลูก
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
เหมาะกับสภาพดินแบบนี้ไหม
ใช่
อ๋อ
อ่าฉะนั้นที่ที่บอกว่าเฮ้ย เอ่อมีกระแสปลูกยางนากับปลูกยางนากันเต้ไม่หมดเลย
อ่าฮะ
อืม
แทนที่เราจะมาดูว่าพื้นที่บ้านเราเนี่ยต้นอะไรโตดีที่สุด
อืม
อ่า
เราดันไปโค่นต้นที่โตดีนั้นเรามาปลูกอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ปลูกเพื่อระบบนิเวศแล้วเราก็ต้องมาดูว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสม เราไม่ได้วัดเพื่อวัดให้มันเสร็จเสร็จไปอ่ะเราต้องวัดให้เขาอยู่ได้อ่าฉะนั้นเราก็ต้องมาดูแลเป็นพิเศษ
อืม
อ่าฉะนั้นการเตรียมอาหารเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
ถ้าเราไม่อยู่มันก็มีอาหารกินอ่ะ
อือฮึ
อ่าฉะนั้นการรองก้นหลุมที่อาจารย์ทั้งหลายสอนมาเนี่ยดีหมดเลยเนี่ยยิ่งใบกัมปูอย่างเงี้ยดีเนี่ยย่อยสลายแล้ว
อันนี้หกจุดหกเราต้องปรับไหม
ไม่ต้องปรับอะครับ
อือฮึ
ครับ
อ๋อ
ก็ดูก็ลองสังเกตดูก็ได้ ถ้าเราจะปรับแต่ต้นไม้มันงาม
ดีอยู่
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
งอกงามสวยงามอยู่
ฉะนั้นถ้าเราไม่มีเครื่องมือเนี่ยให้เราสังเกตที่ที่เอ่อ
ผลลัพธ์ของ
ผล คือใบแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
อ่าดูว่ามันเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยอืม
ใบ ใบมันดีไม่ไม่ไม่เหลืองไม่
ใช่
แต่มีตัววัดไว้ก่อนก็ดี
อืม
ครับ
อันนี้พี่ไปสั่งมาจากไหนเนี่ย ตัววัดค่า พี เอช
สั่งจากอินเทอร์เน็ตครับสั่งอินเทอร์เน็ตถ้าเกิด
อ๋อ
คือผมชอบซื้อที่มันถูกอ่ะไม่ได้ชอบซื้อที่มันแพง
ครับ
ของแพงก็มีนะ
อืม
อ่าสองพันกว่าบาทแล้วแต่ราคาที่ที่เราไปซื้อแต่ว่าซื้อในเน็ตเนี่ยที่ผมซื้อตัวนี้พันแปดห้าสิบบาท
อ๋อ
ซื้อตอนจัดส่งฟรีนะมันก็ประหยัดลงไปอีก
อือฮึ
อืมก็จะดี
อืม
เนี่ยเราจะได้รู้ค่าอ่าเมื่อกี้เนี่ยแร่ธาตุเมื่อ
และธาตุสี่
เมื่อกี้เนี่ยคือสาม
อ่า
อืมเออ
ใช่ไหมตรงนี้คือสี่
อือฮะ
ฉะนั้นไอ้ตัวเนี่ยคือเครื่องมือเนี่ยมันบอกว่าตรงไหนมากตรงไหนน้อย
อือฮึ
อืม
อ่าแต่ถ้าเราตาเราเนี่ยจะบอกว่าอะไรสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อ่าใช่ไหม
เออมันง่าย
ใช่
อ่าเนี่ยแหละครับ
แล้วก็ดูจากพืชด้วยเนาะเราสังเกตว่าเออพืชมันงามดีเจริญเติบโต
ใช่พืชมันงามดี
แสดงว่าแร่ธาตุตรงนี้ดี
ครับผมนี่อันนี้เจ็ดจุดศูนย์เห็นไหมก็คือค่า พี เอช อะ
ค่ะ
จะแตกต่างกันออกไปนะครับ
ธาตุอาหารน้อยโอเค
ธาตุอาหารน้อยอืม
เติมได้
ถ้าเรามีเครื่องมือมันข้อดีอย่างหนึ่งคือพวกที่ชอบขายมาขายปุ๋ยให้เราเนี่ยชอบบอกว่าดินเราไม่ดี
อืม
ต้องเอาไอเนี่ยมาใส่อ่า
อืม
ธาตุอาหารอะเพิ่มถ้าเราวัดปุ๊บเนี่ยขนาดเนี้ยยังต้องใส่เพิ่มอีกหรือเปล่าอืมแต่ว่ามันไม่ได้ต้องการปุ๋ยเยอะอย่างที่ที่บอกว่า
อือฮึ
มันต้องการอากาศต้องการความชื้นอ่าเดี๋ยวดูให้ดูความชัดเจนของถ้าดินมันดีใช่ไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวนู่นนะครับตรงนู้นอ่ะต้นนู้นอาจจะเห็น
กล้วยหรือว่า
อ่าไม่ใช่ต้นใต้ต้นเนี้ยใต้ต้นมะม่วง
มะม่วง อืม
อ่า
มะม่วงนี่ก็เพิ่งย้ายมาโอ้โหนี่งอกใหญ่เลยอ่ะ
อ่า
ไอ้ต้นจามจุรีงอกใหญ่เลย
เนี่ยครับคือมันดีเนี่ย
เออ
อืม
ให้เราสังเกตว่าเราปรุงดินเนี่ยถ้าเราปรุงได้แบบนี้เห็นไหมมัน
อืม
ครับ
ก็งอกของมันเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมันเลยแสดงว่านี่คือมีจุลินทรีย์ย่อยสลาย
อืม เดี๋ยวไปปลูกเดี๋ยวไปปลูก
อืม
อ่า
อ่าฮะ
ครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยฉะนั้นถ้าเราเอาถ้า
อืม
อันนี้ดินน้อยนะมีแต่ใบก้ามปู
ก็มาโปะหุ้มไงตอนนั้นเอามาหุมาคลุมเพราะว่าดินมันแห้งร้อนมากก็เลยเอามาคลุมเลย
ใช่ไหม อืม ครับ เนี่ยแสดงว่าดีมากดังนั้นเราผลิตได้
ลองเสียบดูดิ
อ่าลองเสียบดูว่า
ลองวัด
อ่า สาม สี่
สี่
เห็นไหม
มันเคยไปวัดที่ไหนแล้วไหมว่าแร่ธาตุตรงนั้นมีมากกว่าสี่แร่ธาตุจากดิน
มีมี
มีขึ้นเป็นอะไรห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออ วัดแปดเลย
แปดก็มี
โอ้โห
ก็ผมทำแปดเลย
<laughs>
<laughs>
เราไม่ได้ไปวัดดินในป่าเนาะตอนที่เราไปป่ากันวันนั้น
อ๋อใช่ใช่
ถ้าดินป่ามันจะสมบูรณ์ยังไงเนาะ
เอ่อถ้าดินป่าเนี่ยก็คือไม่ได้บอกว่ามันสูงแล้วมันดีนะ
อืม
อ่า
เออคือให้เรารู้ว่าแร่ธาตุมันมี แต่เราไม่รู้ว่าอะไร
อ่าฮะ
แร่ธาตุอะไร
ที่พืชต้องการ ใช
อ่าอ่า
่แต่ให้เรารู้ว่าที่ที่มันมีแร่ธาตุสูงๆเนี่ยคือมันดีหมดแหละแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้าง
อืม
ครับ
ฉะนั้นพอเราเห็นอย่างนี้เราก็รู้ว่าอ๋อปลูกปลูกได้ไม่
ปลูกได้
ไม่ต้องมาปรุงอะไรเยอะ
อย่างน้อยใบงอกงาม เท่าที่เคยเจออะค่ะที่ที่
ใช่ อ่า
อืม
น้องอินเขาพบก็คือ ดินที่เป็นขุยในป่า
อืม
ปรากฏว่าพอปลูกไม้เนี่ย ใบอะงอกงามแต่ผลน่ะมันไม่ค่อยมี
อืม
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 มันเหมือนกับใบไม้มันเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
งั้นแร่ธาตุน่ะมันจะเป็นหนักไปทางที่มาบำรุง
ก็
อันนี้ไม้ป่าที่เคย
เอ็นพี เคนะครับอ่า
ใช่
ก็ก็เข้ามารายละเอียดคือ
ค่ะ
เอ็น พี เคด้วยว่า
เออ
อ่า อะไรให้อะไรอ่า
อ่า ถ้าอยากได้ผลก็ต้องไปเหมือนกับปุ๋ยคอกมีอะไรนะคะสามตัวพี่รุ้งจำไม่ค่อยแม่นที่จำสุดท้ายได้ว่า
อ๋อ
ขี้ไก่
ให้ผล
ให้ผลไออันแรกคืออะไรนะขี้
อืม
อืม
วัวขี้หมูอะไรเงี้ยอืม
ครับผม
ขี้หมูกินใบขี้ไก่กินผล
อืม
อะไรนะ
นั่นแหละครับ
นึก
ขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบขี้ไก่กินกินผลครับ
โอเคเดี๋ยวถ้าลืมอีกถามน้องเปียกรับรองชัดเจน
<laughs> คือถ้าเราอิงก็คือให้เราอิงที่เรามีเนี่ยแหละ
อืมอืม
มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่าง
งั้นเดี๋ยวเติมนะแต่อย่างเงี้ยโอเคอะ อย่างน้อยตอนที่มันเป็นขนาดนี้มันต้องการความแข็งแรงของรากลำต้นใบอืมเรื่องผลไว้ทีหลัง
ใช่ อ่า เราก็ให้ เราก็ให้ไนโตรเจนมัน
ค่ะ
อ่า
นี่โอเคเห็นอยู่ว่า
อันนี้เห็นพี่มีตรวจชุดชุดตรวจน้ำไว้ด้วยใช่ไหม
งอกงามอยู่
ใช่ครับผม
ไปเทสดูชุดน้ำด้วยนะครับ
น้ำ
น้ำ โอเค น้ำใช่ไหม
ถ้าทำเกษตรแบบวิทยาศาสตร์ก็ต้อง
น้ำ
ตรวจค่าดินค่าน้ำเอาไปไหนแล้ว
ค่าน้ำ
น้ำอยู่นี่ น้ำอยู่นี่
อ๋อน้ำอยู่นี่อ่า
อันนี้น้ำ อันนี้เป็นค่าดิน
ชุดตรวจค่าดินค่าน้ำอันนี้ของมอเกษตรนะครับผม
ครับผมซื้อได้มอเกษตร
อันนี้
สี่ร้อยห้าสิบ
ควรที่จะมีกันไว้สักหน่อยก็ดีชุดละสี่ร้อยห้าสิบ
ครับผม อืม อันนี้เราเอาน้ำก่อน น้ำที่ น้ำดื่มเนี่ยเราทั่วไป
อืม
อืม เราอยากรู้ว่าก่อนเราจะเทสเนี่ย คือเราเทสค่าน้ำที่ ที่เรามีก่อนว่า มันน้ำอะไร เอ้ย น้ำ ค่าน้ำเป็นยังไง อืม แล้วเราก็เอาไอ้ที่เราหมักเนี่ย อย่างเช่น น้ำหมักเราจะไปรดน้ำต้นไม้ใช่ไหม เราก็หยดลงไป โห กลิ่นกำลังดีเลย
กลิ่นรุนแรง
อืมอืม
อันนี้มาจากไหน
ครับผม มาจากพี่แหละ
<laughs> อ๋อที่ทำไว้ใช่ไหม
ใช่
ยังไม่เคยใช้เลย
สีนี้ดีมาก อ่ะฮะ ให้ดูสองฝั่งนะครับ ให้ดูสองฝั่ง
อ่า
อันนี้ฝั่งที่เราหยดกับฝั่งที่เรา
ไม่ได้
เอ่อ น้ำ น้ำยังไม่ได้ทำอะไร
อือหือ
ค่าน้ำปกติเนี่ย ของเมื่อกี้เนี่ยในขวด จะเป็นประมาณกลางๆ
อือหือ
เดี๋ยว นี่ สีกลาง สีประมาณ อันนี้ดิน
อ่าเอามาตรวจเลย
ดิน
ใบน้ำไปไหน ใบน้ำหล่นเหรอ อ๋อใบน้ำอยู่นี่
ก็จะมีน้ำยาชุดตรวจค่าน้ำ
เนี่ยฮะ เนี่ยอ่ะให้เห็นเนี่ยฮะก็จะเป็นค่าเป็นกลางเจ็ด
อือฮึ
อันนี้คือน้ำดื่ม
นะครับ
อืม
ที่เราดื่มอยู่แล้ว
อันนี้คือน้ำดื่มอ่าอันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผสมน้ำดื่มเมื่อกี้
อือฮึ
อืม
หยดน้ำยาเช็คค่าน้ำไป
ใช่หยุดน้ำยาเช็คค่าน้ำไป
ในเขาดูขวดนี้ชัดๆอีกที
เมื่อกี้ ครับผม
อันนี้คือน้ำยาตรวจสอบความเป็นกรดด่าง
อืมเนี่ยไหมเห็นไหมสีมันเป็น
นะครับ
อืม
สี ด่าง
อืม
นี่ มันมหัศจรรย์
อืม
อันนี้ทำให้เราเห็นว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อือฮึ
อ่าฮะ
มีสภาพเป็นด่างเอาวัดดูหน่อยดิเอา
อือฮึ
อ่า
กระดาษมาเทียบดู
อ่าเนี่ยครับ
ก็จะมีลักษณะเป็นด่างอ่อนๆ
อ๋อ
ครับผมด่างอ่อนๆยังไม่ถึงด่างเข้มข้น
ครับ
อื
ตอนนี้ขึ้นอยู่กับผสมเนี่ยเพราะว่าอัตราน้ำกับกับตัวจุลินทรีย์เนี่ยว่าอะไรมันเยอะกว่ากันเ
ม
อืม
นี่ยที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราเอาถ้าเราจะปรับสภาพดินที่เป็นกรด
ที่เป็นกรด
อ่าเราก็เอา
เออ
ด่างของจุลินทรีย์เนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยมาปรับเมื่อกี้ถ้าเป็นถ้าเป็นด่างใช่ไหมถ้าเป็นด่างเยอะเราก็จะปลวกมา
ครับ และตัวตัวน้ำยาเนี่ยมันมีค่าเป็นอะไร
อืม
ตัวน้ำยามีค่าเป็นกลาง
เป็นกลาง
อืม
ถ้าเราเอาน้ำดื่มที่เป็นกลางมาตรวจสอบ
ก็เป็นกลางก็เมื่อกี้เราหยด
ไม่ไม่ถึงเอาเอาตัวเนี้ยไปเป็นเอาน้ำดื่มที่เรามีเราไม่ต้องไปซื้อน้ำยาได้ไหม
เอ่อไม่ได้มัน
ไม่ได้
อือไม่มีตัวเทสอะ
มันไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนอ๋อ
เออเนี่ยเนี่ยสีของมันสีนี้อ่า
ครับ อ่า
สีนี้
นี่สีคือน้ำยาตรวจ
ใช่สีนี้ถ้าน้ำอะไรใส่ลงไปมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพไป
อืม
อือฮึ
แล้วมาเทียบมันจะเป็นอะไร
มันมันจะเป็นสีเขียวอะสีสีออกเอ่อกรดอ่อนๆเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
อือฮึ
สีนี้
ครับนั่นทำให้เราเห็นรู้ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงๆเนี่ย
อ่า
พอมาตรวจวัดแล้วเนี่ยมันจะมีสภาพเป็น
ครับ
อือฮึ
ด่างอ่อนๆ
เป็นด่างอ่อน
ใช่
แต่ถ้าเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกมันจะเป็นกรด
ครับ
อือฮึ
น้ำเนี่ยคือให้เรารู้ว่าพอเราเทแล้วน้ำตัวนี้เป็นกลางน้ำของน้ำดื่มคนนี้เป็น
อือฮึ
อ่าฮะ
กลางใช่ไหมครับเราก็จะรู้แล้วว่าค่านี้คือค่ากลางนะอ่าเดี๋ยวเราเอาออกก่อนอันนี้เรากำลังจะทดสอบน้ำเจ้าปวก
อ่าฮะ อันนี้น้ำเจ้าปวก
อ๋อ
นี่น้ำเจ้าปวกอ่าอันนี้คือให้ดูว่าน้ำที่จุลินทรีย์ที่เป็นเขาเรียกนะกรดกระด่างอ่าพอเราใส่ไปแล้วนะอ่าเรามาใส่ตัวตัวนี้ลงไป
ครับ
ตัวเทส
ตัวเทส
สีเขียวเออ
อืม อืม
เป็นกรด
นี่
อือฮึ
เห็นไหม
อือฮึ
มาเทียบดู
ตอนนี้ เป็นกรด
อืม อือฮึ
กรดอ่าปานกลางนะครับกรดกับกรดปานกลางที่เป็นกรดปานกลางเนี่ยเพราะว่าเอ่อจุลินทรีย์จาวปลวกของพี่ลุงเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
อาหารไม่มีแล้วมันมีแต่น้ำ
อืม
มันก็ลดลง
ความจริงมันต้องกรดเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ?
ใช่มันก็ต้องเป็นกรดเข้มข้นมากเลยเพราะว่าอาหารมันเยอะตัวมันก็เยอะ
โอเค เดี๋ยวเติมข้าว พรุ่งนี้เติม ตอนช่วง ช่วงที่ผ่านมาไม่กล้าเติม เพราะไม่มั่นใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า ครับ
ก็เลยหยุดเติม
ใช่แล้วก็น้ำเอ่อถ้าเราจะไป
อือฮึ
เหมือนกำจัดหญ้านะเราก็มันเพียวๆเลยราดเลย
อือฮึ
อืม
อืมมันก็ช่วยกำจัดหญ้าได้
นั้นควรจะมีไว้เนาะชุดตรวจวัดน้ำวัดดิน
ครับ
อันนี้ของมหาลัยเกษตรนะครับ
อื
ชุดละสี่ร้อยห้าสิบ
ม
ก็ขึ้น
เกษตรกรรุ่นใหม่ต้องทำเกษตรแบบวิทยาศาสตร์
ก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาเรียกอะไรอะกิจกรรมเราเนี่ยเหมาะสำหรับจะใช้มันไหม
อือฮึ
อืม
แต่ถ้าไม่ไม่ ไม่อยากเออเขาเรียกอะไรไม่อยากจะเอามาวัดอะไรเงี้ยก็ปลูกไปมันดูจากใบก็ได้
มันไปดูเอา ศึกษา
ใช่
ดูจากพืชเอา
เรียนรู้เหมือนสมัยเก่า
ใช่แต่ผมไม่ชอบทดลองผมก็เลยซื้อมาไว้
ใช่
อ๋อ
ใช้
การทดลองมันจะเป็นตัวยืนยันระหว่างสิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่
การวิเคราะห์ด้วยสติปัญญาเนาะ
ใช่
กับการที่แบบ
ใช่ครับ ไม่ต้องมานั่งเถียงกันนะว่า
มีตัวเออ
ว่าดินเป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมก็ประมาณนี้
มีตัวยืนยัน อือฮึ
อืม
อือฮึ ง่ายด้วย
อืม ชัดเจนดี
แต่การห่มฟางนี่ก็ถือว่า ได้ประโยชน์เยอะมากเลยนะครับ
เยอะเยอะค่ะ
ถ้าห่มฟางเนี่ยพี่เอาจุลินทรีย์ราดด้วยมันก็จะย่อยไป
อือฮึอย่างนี้ก็ต้องมาฉีด
อ่า
เอ่อกรณีที่
กับระบบใส่สปริงเกอร์
เมื่อระบบ ใส่แล้วก็ต้องทำถังที่จะผ่านตัวจุลินทรีย์
ใช่ครับ
อันนี้เป็นความฝันเลย เพราะว่าโอ้โห
อืม
ถ้าต้องมาหยอดแบบ หยอดยังไง
อืม
ไม่ไหวแล้วเนี่ย ยิ่งยิ่งคนเรามีน้อยอะนะ
ใช่ อืม
ต้องการเลยแหละ
เนี่ยที่ที่ที่ออกแบบมาเป็นสปริงเกอร์ดีมากมันจะ
อืม
ช่วยลดระยะเวลาในการ
ใช่ แล้วก็ต้องการ
ดูแล
พี่ต้องการฝอยละอองน้ำ
อ่า
พี่ พี่ไม่โอเคกับการที่ถ้าเราจะเป็นหยดแค่โคนต้นแล้วเวลาหน้าร้อนข้างบนมันร้อนหมดเลยอะ
ครับ อืม
อืม
เลยอยากให้มันมีน้ำจากข้างบนลงมา
เห็น เคยไปดูของอาจารย์กมลใช่ไหม หนึ่งไร่อ่ะหนึ่งไร่เคยเห็นไหม
ไม่เคย แต่เคยเห็นว่ามันมีตั้งๆ
เขียวทั้ง
เอ้ย
เขียวทั้งปีอ่ะ
ต้องการแบบนี้
<laughs>
ต้องการแบบนี้ เพราะมันร้อน
ครับ
มันร้อนมาก
เนี่ยประมาณนี้เลย
อืม
อันนี้ก็ค่อยๆเริ่มไปนะฮะค่อยๆเริ่ม
แต่นี่ก็ อ่านี่ก็พัฒนาขึ้น
ค่อยๆเริ่มทีละ step นะฮะ
คือที่นี่เป็น เป็นที่ที่เรียนรู้ ทำให้เราเรียนรู้ในเรื่องของระบบที่มันไม่พร้อมตั้งแต่แรก
อืม
เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมได้
ครับ
เราเข้ามาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
จากที่ เอ่อ จะต้องมาทำตรงนี้แล้วระบบน้ำพรึบไม่มี ทำไงดีอะ ในเมื่อเขาลงต้นไม้ เอ่อ มีคนที่มาปลูกต้นไม้ แล้วเราก็จะทำยังไงที่จะเอาน้ำเข้ามาให้เร็วที่สุดแต่มันไม่เร็ว
อืม
ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป อย่างเช่นเอาฟางมาแล้วก็ยืมรถเอา
ครับ แต่นี่ก็โอเคแล้วฮะหนึ่งไร่นะครับไม่เหนื่อยมาก
อืม ได้
หนึ่งไร่ค่อยๆเริ่มต้นไป
ใช่ เป็นที่เรียนรู้ของตัวเองที่พอเราจะไปทำอีก สามสิบเจ็ด ไร่ หนึ่งไร่ที่ใกล้บ้านขนาดนี้รู้เลยว่าถ้าเรายังไม่สามารถ ทำตรงนี้ได้นะโอ้โห
อือฮึ
สามสิบเจ็ด ไร่นี่เรื่องใหญ่เลยนะ
ครับ
นี่ยังขี่จักรยานออกมาจาก จากในบ้านได้ เออ แล้วก็ทำสวนผักข้างใน
ลองดูครับ
อันนี้มันได้เห็นทุกวัน เช้าเย็น เช้าเย็น
เรียกว่าอย่ากลัวการเริ่มต้นนะครับ
อืม อะไรที่มันเป็นปัญหาอย่างที่บอกค่ะ มันได้ฝึกสัจธรรมให้แก่เราเลย
ครับ
แล้วพออะไรที่มันเหมือนอย่างเช่นที่เวลาฟังจะบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่มีระบบน้ำถ้าคุณยังไม่มีระบบน้ำหรือดินยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่าเพิ่งไปทำมันอันนั้นคือดีมากเลยนะคะ ถ้าคุณมีเวลาก็ทำแบบนั้นก่อน
อืม
เพราะว่าพอเรามาทำแบบนี้เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมันเป็นปัญหาจริงๆ มันจะกดดันเลยอะที่แบบเฮ้ยต้นไม้มีแล้วร้อนขนาดนี้แล้วน้ำทำยังไง
อืม
ถ้าใครที่ไม่ได้มีภาวะที่ต้องไปแก้ปัญหานะ เตรียมก่อนนะ
ครับ
ที่น้องเปียกเขาใช้คำว่า วางยุทธศาสตร์นะ
อืม ใช่แล้ว
ต้องมีเป้าหมายที่ชัด แล้วก็วางยุทธศาสตร์ แล้วก็จะมี ยุทธวิธีที่ที่ถูกต้องนะคะ จะง่ายขึ้น
ค่อยๆเริ่มต้นนะครับ ผมก็เกษตรกรมือใหม่คลำคลำไป
ค่ะ อืม
ทำไปเรียนรู้ไปนะฮะ
อืม แต่นี่ก็เยอะเลยนะคะทำให้มือใหม่อย่างอย่างพี่รุ้งที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วต้องมาแก้ไขปัญหาอะไรที่มันเยอะๆอย่างเงี้ย มีกำลังใจเลย เพราะว่า
อืม
เอ่อสามอาชีพเพื่อมนุษยชาติอะ
ครับ
มีเครือข่ายที่เยอะ
ครับ
มีผู้ที่เคยทำมาหลายแบบหลากหลายมุม
อือฮึ
พอเราเจอปัญหาอะไรเนี่ย เราก็เข้ามาตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้วิธีที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ได้ข้อมูลอย่างรวดเร็ว
อ่าเดี๋ยวเราติดติดตามแปลงพี่ลุงหนึ่งไร่ไปเรื่อยๆนะ ว่ามันจะมี
นี่เดี๋ยวผมวัดดินที่เราซื้อให้ดูดีกว่านะ
พัฒนาการ
เออ
เออ อันนี้ดินซื้อมา
นี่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 ดินซื้อ
อย่าไป
ก็ก็ที่
เออไม่ต้องให้เห็นแบรนด์
ไม่ต้องให้เห็นโฆษณา เดี๋ยวเขาจะไปว่าไปโจมตีเขาหรือเปล่า
เออใช่ใช่
ก็อันนี้แหละที่อยู่ในล้อยางเมื่อเช้า
อ๋อ
อืมกี่กี่บาทครับวันนี้
ไง แปดถุงร้อย
ฮะ
แปดถุงร้อยเออ
แปดถุงร้อย
โอเคมาดูแปดถุงร้อยว่า
ถูกนะ มันจะมีประเภทหกถุงร้อยก็มีนะ
ของพี่ลุงจะมีแปดถุงร้อยกับสิบถุงร้อย
อ่า นี่ครับแปดถุงร้อยเป็นไง
อ๋อ แปดถุงร้อยมีไงค่า
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเอ่อผสมกับใบกัมปู
เนี่ย ดูธาตุอาหารนะแปดถุงร้อย ก็สมราคานะแปดถุงร้อย
หนึ่ง สองเหรอ
อ่าประมาณนี้
สองเพราะอันนั้นก็ไปวัดได้สองไง
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าอันนี้มาเนี่ยเสมือนเรามีดินมีตัว
ครับผม
วัตถุอินทรีย์อยู่บ้างแต่เราอาจจะต้องเติม
อืม
อืม
พี เอชเจ็ดเหรอ
แร่ธาตุลงไปเอง
พี เอช เจ็ด พี เอช ก็กลางอยู่เนี่ยครับอันเนี้ย
ถ้าอย่างนี้ต้องเติมเอง
ใช่ก็เติมเองอืม
เติมธาตุเองเออ ระหว่างจะได้ไหม
แต่ถ้าใครสามารถก็จะทำดินเองก็ดีดีนะฮะ
อืมใช่ถ้ามีนะทำเองเลย
เอาเมื่อกี้ที่บอกว่าอันนี้ถุงละนะยี่สิบบาทใช่ไหม
อ่า
ยี่สิบบาทเมื่อกี้คือไม่ได้ใส่นี่ใช่ไหม พี่ซื้อ
อ๋ออ๋อ อันนี้เรามาต่างหาก
อ่า
อันนี้คือเขาก็บอกว่ามี
ไม่ใช่หมายถึงว่าอันนี้คือแค่แค่ที่เป็นเฉพาะใบใช่ไหม
เฉพาะใบค่ะ ที่ที่มันก็อยู่มานานแล้วนะ
อ่า
อันเนี้ย
ท่านั้นถ้าเฉพาะใบเนี่ยถุงหนึ่งยี่สิบบาทมันยี่สิบห้ากิโลเนาะ
มันมี
อืม
ถูกปะ
อืม
เมื่อกี้วัดได้ได้สาม
เออ
ได้สี่
อันนี้ดีกว่าอีกเนาะ
เออใช่เนี่ยก็ที่บอกว่า
เออแต่นี่มันมีเนื้อดินอยู่ด้วยไงเราอาจจะต้องเอาอันนี้มาแล้วผสมมันนู้นคือไปผสมมันอย่างอื่นก็ไปอีก
พี่พี่ว่าเนื้อดินเยอะขนาดไหน
ไม่น่าจะเยอะใช่ไหมเออว่ะ
นี้เราจะไปเราแนะนำ
<laughs>
ปลูกต้นก้ามปูสักห้าไร่นะฮะ
เออ
นั่นน่ะสิ
ขายใบก้ามปูกระสอบไปยี่สิบห้าบาท
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้เลยที่มันขึ้นเองเลยนะ เดี๋ยวพี่จะไปปลูกเลยเนี่ยขึ้นเองเยอะเลยเนี่ย
ใบก้ามปูนี่เขาซื้อมากระสอบยี่สิบห้าบาทนะครับ พี่น้อง
แล้วธาตุอาหารเยอะกว่าอีกอ่ะ
กำลังสนับสนุนให้ใครที่มีที่เยอะๆฮะปลูกก้ามปูสักสิบไร่
โถโถ โถ โถนี่ขึ้นเยอะเลยนี่เดี๋ยวพี่จะไปปลูก
ขายใบก้ามปูก็
ไม่ได้
พออยู่ได้แล้ว
ไม่ได้บอกว่าดินเขาไอ้นี่ไม่ดีนะ ก็คือราคาก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วย
อ่าอ่า
ที่อยากจะบอกคือ ถ้าเราจะทำเองก็ได้แล้วเราจะทำขายก็ได้
อืม แต่เราต้องมี
ใช่
อ่าอ่า
ไม่ได้แปลว่าคนที่เขาทำเอ่อเขาเรียกดินใช่ไหมและดี
เขาก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งแล้ว
มันจะดีเท่าที่เราทำ
อืม อืม
อ่าเราก็สามารถสร้างให้ดีกว่าเขาก็ได้อ่าฮะ
ทำได้แต่ถ้าใครจะซื้อก็ไม่ว่ากัน
ทำได้หมด
แล้วแต่
ใช่ใครซื้อก็ว่ากัน
เดี๋ยวพี่
แล้วแต่ที่ชอบ
พี่เพาะใบเพาะต้นกล้ามเอาที่ต้นกล้ามปูที่ขึ้นไปเข้าถุงเพาะ
อันนี้จากใบก้ามปูที่ไปกวาดมาจากนาทำใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้เขากวาดไว้นานแล้วเขาสะสมไว้
มันก็ สะสมไว้นานแล้วแค่ใบก้ามปูหมักอย่างเดียว
ใช่มัน มันไม่ใช่ใหม่ๆ อืม
หมักด้วยธรรมชาติด้วยนะ
กองไว้เฉยๆเลย
กองไว้เฉยๆเลย
แต่กองมานานนะคะ กองมาเรื่อยๆ
นะฮะ
กองมาเรื่อยๆ ไม่ได้ไปไหนกันเลย
ก็การปรับปรุงบำรุงดินนี่ไม่ยากนะครับอาศัยการห่มดินตามศาสตร์พระราชานี่เอง
อันนี้ยังบานอยู่ ไม่โอ้โห มันมีฝักอยู่ใช่ไหมคะ ขึ้นหลายต้นเลย
ครับ
จ้ะ
เอาเอามาชำเลยฮะ เอามาชำเสร็จถุงดำไว้
อืม ดีดี ตั้งใจ เออเนาะก็ไม่จำเป็นที่เราต้องปลูกให้ห่างๆแล้วเป็นต้นใหญ่นี่
ใช่
เราก็ปลูกแล้วเพื่อพอมันโตขึ้นเราก็ตัดตัดตัดมันก็จะได้ใบนะ
ใช่ ก็เหมือนท้องหลางก็เหมือนกันฮะ
เออโอเคโอเค
เราให้ต้นให้ใบให้กิ่งมันมาเป็นปุ๋ย
กรอบความคิดมันไปนึกถึงว่าก้ามปูต้องมีพื้นที่ใหญ่ๆแล้วไปปลูกให้โตๆจบเลยทั้งที่นี่ก็ปลูกได้
ปลูกได้ครับ ปลูกให้เป็นพี่เลี้ยง
เออ
พี่เลี้ยงคือตัดแต่งเอามาห่มดินห่มฟางครับ
ไม่ต้องสูง แสดงว่าในระดับแค่
ครับ
ตัวเราก็ได้แล้วตาม
อ่าพี่ลุงฝากอะไรให้พี่น้องหน่อยครับผม
ฝากอะไรให้พี่น้องก็คงจะฝากในสิ่งที่พี่รุ้งอะนะคะได้ประสบ กับตัวเองเลยก็คือว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงเวลาไหนของการทำเกษตรกรรมนะคะหรือเหมือนชีวิตเราก็ตามพอมันอยู่ณจุดนั้นเนี่ยก็ให้เอาต้นทุนณตอนนั้นที่เรามีอยู่อะค่ะให้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะจัดการอย่างไรต่อไปในวงจรของการเกษตร หนึ่งถ้ามีปัญหาอยู่ก็รีบแก้ปัญหา แล้วก็วางภาพชัดเนาะที่เราต้องการความอุดมสมบูรณ์ต่างๆโดยที่มีเครือข่ายมีกัลยาณมิตรนะคะ
ครับ
แล้วก็รู้ให้ชัดว่าพื้นที่ของเราอ่ะมันมีปัญหาอะไรยังไงเหมือนกับที่เมื่อกี้น้องโอเล่ก็มาวัดอยู่แล้วสังเกตของเรา แล้วก็ทำค่ะ ทำอย่างมีความสุขหรืออยู่กับสัจธรรมแห่งชีวิตณปัจจุบัน ที่เราจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็วางมันลงไม่งั้นเราในแต่ละคนมันมีหลายงานเนาะ
ครับ
ก็จะเครียด เพราะนี่คือสิ่งที่ตัวเองก็เจออยู่แต่ตอนนี้ก็โอเคนะคะวางอะไรได้หลายอย่างแล้วก็มีกัลยาณมิตรมาช่วยกัน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนขอบคุณเครือข่ายของสามาชีพเพื่อมนุษยชาตินะคะหรือกลุ่มคนบ้าปลูกต้นไม้ที่ทำให้ เกษตรกรรม ขั้นอนุบาลของพี่รุ้งนะคะได้สามารถเริ่มต้นแล้วก็มาถึงณปัจจุบันได้อย่างดีงามแล้วก็มีความสุขขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ